ช่วงเวลาต่อจากนี้ เราอยากให้คุณหันไปมองคนที่นั่งข้างๆ คนที่นั่งข้างหลัง คนที่อยู่ตรงหน้า แล้วถามเขาว่าเคยบอกรักใครหรือยัง
น้องผมอ่ะมันก็เหมือนลุงเหมือนผมนั่นแหละ ไม่ได้ผิดแปลกอะไรไปจากใครเลยลุง
วิดีโอ present เราก็จะเล่าเรื่องของผลงานของบริษัท ภายใต้สโลแกนเดินไปสู่ดวงดาวครับ
คงบ้าอะไรวะ จะเดินสู่ดวงดาวได้
โอ้ยกล่องมันเป็นคอนเซปต์
ลือไปเรียนทำรองเท้ากับกงแล้วกันปะ
เตีย
ขอบคุณมากนะขวัญที่เชื่อใจผมอะ คุณกับลูกเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของผมเลย
นี่มาเปลี่ยนเพลงข้าใหม่วะเนี่ย เองเป็นคนมีพรสวรรค์ทางด้านดนตรีสูง แต่พรสวรรค์ของเอง มันกำลังทำลายความเป็นคนของเองลงอย่างสิ้นเชิง
ผมก็ไม่ได้หวังให้ใครมาสอนผม คนอย่างผมเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง
เองมันไม่เคยฟังใคร
ถ้าลือทำรองเท้าเป็นสักคู่นะแล้วลือจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ
มัวจะตัดทีละแผ่นเงี้ยจะไปทันกินอะไร ในโรงงานก็มีเครื่องตัดทีละเป็นร้อยๆอัน
ฉันบ้าไปแล้ว บ้าที่ทิ้งชีวิตมาอยู่ที่นี่
ถ้าเรากลับกรุงเทพ เราก็จะสบายกว่านี้
แม่แค่คนนี้ตัว ก้องไม่รักแม่เรา
ฝันคงจบหลายสิ่ง
ที่ชีวิตนี้พี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ปะต้องคอยตามดูแลแกทุกฝีก้าวเลยเหรอ
หนึ่งกำลังใจที่
เตี่ยใครสอนอะไรวะโอ้ยเป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะตัวอ้วเอง
อยากเป็นทหารนักใช่ไหม อยากมีสภาพอย่างนั้นใช่ไหม
คุณที่รักกัน
เตี่ยโอ้เจ๊งแล้ว
ครั้งที่คอยกอดฉัน
หมวยต้องเป็นตัวซวยเนี่ยเลยกง
ช่วยดูแลน้องผมแค่นี้ไม่ได้เลยเหรอ ผมจะพาน้องกลับบ้าน ใครก็มาสั่งผมไม่ได้หรอกลุง
ขอบคุณในความรัก
ไม่เล่นแล้วอย่าทิ้งเขานะ
ที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุดและขอทำให้ดีที่สุด และขอทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณที่รักกัน
แค่ดูก็รู้ว่าเรือไม่มีความสุข เห็นเรือนั่งก้มหน้าก้มตาทั้งวันเลย
หนูคุยบีบีกับเพื่อนอะแปะ
เพื่อนเรือเป็นกล่องปลาติกเหรอ
12 พฤษภานี้ รีบขอบคุณ คนที่รักคุณ